สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง
ลูกอีสานกินแซ่บนะครับ
ลุยสานกินแซ่บนะครับ วันนี้เราจะไป
หา
กินอาหารหาอาหาร
สั่นกลางด้วยครับ
สันกลางทั้งฝ่าเฮากินมาแล้วใต้ดินเฮากินมาแล้ว
บนหน้ามันก็กินมาแล้ว
เราจะกิน เราจะไปกินอาหารเทิงกอครับ อย่างเช่น กินนู่นครับ แม่นครับเราจะไป่หากินนู่นนะครับ
ใช
กินนู่นปีกสีหยังเม่นมาแต่คอมเมนต์นะครับหามขี่โกงนะครับ
มื้อนี้ เอา
เราจะพาไปหากันนะครับว่ามันอยู่ต้นหยังแน่นะครับ
โอเค
ไปครับรอติดตามเลยนะครับ
ติดตามบ่าวเต็มบ่าวตังเด้อพี่น้องมื้อนี้พากันไปไต่กีนู่นมาสั่นมา
แม่นครับ หมานบ่หมานรอติดตามนะครับ
หลังจาก หลังจากฝนตกมาแล้ว
นะครับลมฝนตก
ของอยู่ของกินเฮาบ่อึดครับน้ำ
ฝนตกใหม่ๆชุ่มๆครับ
บ้านไร่บ้านนาเฮา เอาพี่น้องไปเดินทาง
ครับไปหากันนะครับแล้วครับ
ปั๊บ
นี่นะครับ ทุกคนเห็นบ่ครับ อันตาเหลี่ยมๆนะครับ มันอยู่หลังใบไม้นะครับ นี่นะครับ
เอาไปแข่ง
นี่ตัวใหญ่นะครับ
นี่
ตัวใหญ่
ดาบ
จับเอาเลยนะครับนี่ครับ
นี่คือมากินรุ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ขวดใส่ขวด
นี่นะครับ ใส่ขวดครับ
บเล่เมื่อกี้จะเป็นตัวสีดำด้วยนะ
หาหาบอกกันนะครับนี่บ่
เอ้ย
นี่นะครับ ต้นแรกนะครับที่มันอยู่ผมเห็นก็พอครับ กับคนหลาย ๆ คนทีมงานครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าต้นเกียนะครับ มันสิมีหมากมันเป็นหน่วยกลมๆอยู่พุ่นนะครับพุ่นครับหมากมันนะครับตอนนี้พอผมก็ต้องขึ้นไปเอาตัวหนึ่งนะครับอยู่เทิงนี่ครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับของเทิงนี่ครับเดี๋ยวเราเบิ่งนะครับว่าสิได้บ่ได้ครับตัวนี้แต่เขาได้หลายแล้วล่ะครับแต่บ่หลายปานใดครับสองสามตัวครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ
ยังว่า
นี่ครับขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ
นี่
ได้แล้วนะครับได้นี่ครับขึ้นไปอกสูงนะครับได้ขวดครับตัวที่สามของเขาด้วยครับนี่บ่เนาะ
เนี่ยครับแมงกินนู่นใหญ่มันอยู่จั่งซี้ครับผมอยู่ต้นหมากคุยเสียกครับผมบ้านเฮาบ้านผมเอิ้นว่าต้นหมากคุยเสียกครับเอาเต็มเอาลูกเอาช่วงนี้กำลังไหนครับครับอ่าบ่าวเติมจับไปแล้วครับ
ไหนแล้ว ไม่ใช่เราตัว
บ่าวตุงกับบ่าวตันจับครับ
นี่ครับ
ตั้ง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 
ผมหาได้อีกสองตัวครับอยู่ใน
ใส่ใส่
อ้าว
มือครับ
ใส่ใส่
นี่ครับ
นี่น้ำบ่าวตังอีกสองตัวพี่น้อง
เออไปแล้วครับตบเอาครับ
โอ้ย โอ้บินนะครับ
เอาเอาลูกนี่พี่น้องนี่ก็นี่อีกตัวหนึ่งเอาบุญเติมเอาลูกเอาจับดีมากเก่งมาก
ใส่ขวดครับ
ดีมาก ใส่ขวดครับโอเค
นะครับ อีกสองตัวครับ
อีกนี่อีกสองตัวพี่น้อง
อยู่ในมือครับนี่ครับเอ้ย
โอ้บิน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 ใส่ขวดใส่ขวดใส่ขวด
หมานครับหมานครับหมาน
โอ้
ได้ละ
นี่นะครับพี่น้องแมงกินนู่นห้องยุงสีเด้อนี่นี่นี่มันล้มแล้วห้องต้องเฝ้าเอาครับพี่น้องครับนี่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 มันต้องเฝ้าเอาถ้าเขาบ่เฝ้ามันสิมันสิบินครับนี่ต้นหมากคุยเสียกเลยพี่น้อง
พี่น้อง
ไก่ครับไก่
นกยักษ์นกยักษ์
โอ้เดี๋ยวต้มแล้วครับ
อินซี
โอ้
อันนี้สองตัวสองตัวเงี้ยมา
ใส่ใส่ใส่เท้า
นี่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 
เอาเอา
สองตัว
โอ้มีหอดไก่
ไปเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
เอาตัวคนแรก
ไปแล้วครับมาเต็มมาตังไปต่อโพ่นต่อไปครับ
นี่ครับ
เป็นไหนโพ่นแรกทำไหนลูก
นี่ครับ
โอ้
หลายครับ
ได้อยู่พี่น้องได้อยู่สิได้เสีย
ยี่สิบกว่าตัวได้ครับ
ได้ตำเสื้อม่วงก็พี่น้อง
คันหาเหมือนน่าจะได้ประมาณสักนี้แหละครับนี่ครับ
ครับถ้าได้หมดเป้าหมายพี่น้องไปต่อลุย
ครับสโลว์โมชั่นครับ
ต่อต่อลุยลุย
มา
เมืองนะพี่น้องเออจะสะอ่อนมาพี่น้องคุณอ่ะมันจะกินนู่นไงเห็นบ่ครับ คุณอ่ะออกอีดิพี่น้องเอ้ยเมืองในเมืองในหมานอีหลีครับพี่น้องสมคำผมว่าบ่ครับ นี่นะผมหากินประจำพี่น้องผมสอนลูกผมเต่าผมที่ละหาอยู่หากิน นี่ให้ลูกมาเอา เอาลูกจับเอาจับเอาลูกเอา นี่ครับพี่น้องเมือง บ่าวตุงกำลังเอาครับนี่เห็นมั้ยลูกเห็นบ่
เห็น
เอาจับเอาลูก
ฮึบ เต็ม และควด
เฮ้ย โอ้นี่เห็นบ่พี่น้องได้เห็นบ่คุณ พี่น้องเอ้ยไก่ได้ตามเสียงม่วงแล้วพี่น้องเมืองเนี่ยโอ
ของแสบๆบ้านเฮา
้ สุดยอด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 ของแสบอันเฮามาเตะมาลูกเอา สองตัว โอเคพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งโอ้บิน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 
ตบเอาครับ
ตบอึบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ แต่ละนี้ครับ เสียงฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนตกแค่ครับ
พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินน้ำบานเฮาบ่อึดอยากเด้อพี่น้องคุณอยากกินหยังก็ได้กิน แมงกินนู่น
ยัง
เมืองพี่น้องเอ้ยคุณบ่าวเต็มกำลังเก็บเอาอยู่คุณพี่น้อง
เขาคือจะ หนึ่งตัว
คุณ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 
สองตัว
บ่าวเต็มกำลังจับเอาอยู่พี่น้องเอ้ย เออได้กินอีหลีพี่น้อง
ก้อนสีท้ายนั่นบินแตกวืงวืงนะครับ
เห็นบ่ นี่ล่ะของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย
เอาไปแล้วอ่ะ
พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อเสียเอาเฮ็ดกินนิ้วแม่งกินนู่นเฮ็ดหยังกินดี ผมว่าสิเอ่อตำใส่บักม่วงน้อยพี่น้องผมว่าเฮ็ดแจ่วบักม่วงน้อยไหมพี่น้อง
แซ่บครับ
พี่น้องสิวางในสิคือบ่
จำจำจำยำโอ้ยทั้งสมทั้งเป็น รสชาติ
บ่ตังเอาลูกเอา เก็บเอาไหมพี่น้องมองเนี่ยเห็นตัวตรงไหน
นี่ครับ
นี่นี่แมงกินนู่น
หลังหลังเหลืองคือจังผมมาแล้วครับ
อืม
เฮ้ยจะไปบอกจังว่า
เออว่า
ลืม
พี่น้องเมืองเมืองเมืองบินบึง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 นี่พี่น้องเอ้ยพี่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  พี่นู่น เมืองเมืองเมืองพี่น้องโอ้ตะสะอ่อน โอ้ยบาเต็มบาตังกำลังเก็บพี่น้องเอ้ยคุณ เสียตำใส่บักม่วงอีหลีแล้วครับมื้อเนี่ยโอ้สุดยอด
นี่นะครับเป็นมือแรกของห้องที่มาหานะครับคือว่าเดทหลายพอสมควรนะครับนี่นะครับ
ไปพี่น้องคนอื่นเนาะ
นะครับ
นั่นพี่น้องเมืองนะครับมันอยู่จังซี่แหละครับอยู่น้ำมันต้นต้นคุยเสียกแล้วพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าได้เกินคาดด้วยครับพี่น้องมื้อว่าจะมาเอาพอได้แบบอันนั้นซื่อๆ
นี่ครับจับเลยครับ
เอาพอเอาลูกพอเอาฮึบ
ฮึบ นะครับอีกตัวหนึงครับ
อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ฮึบ
อ่าโอเค
นะครับสองตัวครับใส่ขวดครับ
ใส่ ใส่ขวดใส่ขวด
นี่น้ำบงเนาะ เรียบร้อยครับ
อ่าเอาบางเหียนโชว์มันไงลูก โอ้เหียนถือนี่หมานครับบางเหียนถือนี่หมานครับพี่น้องโอ้ ได้อยู่ครับได้ตำแก้วอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
น้ำแก้วใส่บักม่วง
ได้กินได้ครับได้ แม่นได้กินนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมาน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 
น้องหน่อย
ใส่ให้พี่น้องมันใกล้ๆลูก โอ้ใช้ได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 ้ โอเคโอเค นี่นะครับ ผลงาน ผมผมแล้วก็ลูกมื้อนี้ครับได้ส่ำนี้แหละครับบาสิมาตำใส่แก้วบักม่วงครับพี่น้อง เมืองผลงานครับผม ได้ย้อนอยู่ครับเจ้าอ้วน ฝีมือเจ้าอ้วนครับเจ้าตังครับก็เจ้าเอ่อ
ตุงครับ
ตุงครับมื้อนี้ครับ
ถือแม่งงอดตอดเดี๋ยวนึงครับ
<laughs> ติดแม่งอดตอนหนึ่งครับ พี่น้องอ่าอยากให้เห็นยังกินคอมเมนต์มาด้วยครับ
อันที่นู่นปีกสีหยังนะครับเพชรไทยถือกะ ถือกด้วยครับ
<laughs>